ครับสวัสดีครับมื้อนี้กับพอคนหลังคันคือเก่าครับมื้อนี้ก็สิพามาตกปลาอยู่อ่างบางพระครับ มื้อนี้มาตั้งแต่ ตีสี่ก็บ่มีหม่องลง น้ำมันขึ้นแล้วหาหม่องลงยากครับ เขามานอนกันตั้งแต่เมื่อคืน ก็เลยมาอาศัยเขาลงครับหม่องนี้เจ้าของเพิ่นมาจักเพิ่นว่าจังไดครับ <laughs> แต่ขอลงก่อน พอดีมื้อนี้เป็นวันหยุดเด็กน้อยก็ อยากมาหาเที่ยวเล่นนำมาหา ตำส้มตำมาหากินข้าวอยู่ขอบอ่างกันมื้อนี้ รอเบิ่งครับมื้อนี้ว่าสิเป็นจังไดครับปกติมาทุกเทื่อก็บ่เคยแห้วทุกเทื่อใดทุกเทื่อแต่มื้อนี้สิเป็นจังไดบุ เตรียมทั้งเตาเตรียมทั้งถ่านเตรียมทั้งหม้อมาต้มปลาพร้อม กันออกก่อน
แยกออก
เอาละครับตะเพียนกินแล้วครับ ตึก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 เลย ตะเพียนหน่อย
เออต้องเทือละสองสิ
อืม
เล่นไรทอดกระเทียมกันนี้
เนี่ยเนี่ย อืมเอาละเอาละ
จะว่าแล้ว
ตะเพียนหน่อยละ ปลาทูปลาทูครับ สองตัวเลย ติดสองตัวเลยตะเพียนตะเพียนจันเอเลียตอนเช้าเนี่ย
ตีไปกินเลย
ตีไปกินรถตีไปกินรถ
วางคัน
นี่ดึงจนเบ็ดอันนี้
วิ่งตามมาเปล่า
อยู่ปะ
กูบอกวะ โอ้อยู่ไหม
อยู่อยู่มาแล้วครับตัวแรกครับ ตักวะตักวะ
ตัก
ตักวะตัวแรกตัวแรกเอายกยกขึ้นเลยบ่บอย
ยกยกยก
ยกยกเบิ้งเบิ้งยกมามาแล้วครับตัวแรกเลย โอ้โชว์เนี่ยโชว์เนี่ยโชว์เนี่ย มาแล้วครับตัวแรกโอ้โห
เสาแรก หลังจากพ้นปลาตะเพียน
หลังจากตะเพียนออกไปแล้ว ตัวแรกเลยบัดนี้
ออกแล้ว
มาแล้ว อยู่แล้วมาแล้วครับมาอีกแล้วครับเต็มสองครับ มาแล้ว อยู่อยู่ปะ อยู่อยู่น่าจะอยู่ อยู่ปะ เนี่ยมาแล้วครับ ติดบ่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว ต้องตักออกก่อน
เออตักบ่
ตักตัก
ฮะ
นี่เอาเนื้อตักนะนี่ตัวเงาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตักปากกัน ตักบ่
ตัก ใจใส่
งาม
ใส่
สวยงาม
เอาเท้าเนาะ โอ้ดันเร็วเลยนี่ งัดร้อยเลยแล้วมึงกี่ติดตึ๊ดไปหนึ่ง
เออเออเออ เดี๋ยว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 เอาไปละอ่า
โอ้ย ปากปากเลย ผ่านผ่าน
ไปวางไป เก็บตา เลย อาวุธ เฮ้ยไว้โดนๆมันเหยื่อยังยังอยู่เห็น นี่ครับ โอ้ ใส่งามครับงาม งาม อืมเด็ดมาก เอา เปลี่ยนซองเลย เอาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
โอ้ยมันพันไทย
มาครับ
เล็บโดดบาเลย
มาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ อยู่ปะ
เดี๋ยวน้อบัดเนี่ย
อยู่เนาะ เอาแล้วครับตัวที่สาม
มันงัดร้อยอ่ะ
ฮะ
เขาป่าร้อยแล้ว พันเบิด พันพันไหนเนาะ โอ้ ติดประมาณนี้ สวย
โซ่นะโซ่
ไปไปนะ
สวยครับ
มันเกี่ยวกัน
นี่อ่ะ
อีกสองเดือนไม่ยากหรอกคือประปาสองเดือนมัดเบ็ดพอดีเลย
เดี๋ยวเผาเดี๋ยวเผาครับ เดี๋ยวเผาครับมื้อนี้เดี๋ยวเผาเอาเตามาพร้อม
หญ้าดิ
ติดไหม
ติดหญ้าหรือปลา
ลอกลั่นป๋าดิออกมายัง
โอ้
ออกแล้วมา
มันติดกันมากไหม มามาเอาขั้นนี้ขึ้นผมนะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะหมุนหมุนคันนี้ซ้ายเหมือนกัน
โอ้ยกินมาบัดนี้บ่มีป่าแล้ว
ไอเดินไปฝั่งโน้นนี่เอ๊ะเดี๋ยวมันจะพันคันทางนี้ เออ
ทั้งคุณ
ปลาเลย
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาเลยมาด้วยกันเลยเอาขึ้นมา
ครับโอ้ใหญ่อยู่นี่
มาแล้ว อุ้ยเอาขึ้นมาเลย
ตัวเบลอเลย
โอ้ ดูอย่าให้หลุดได้โอ้โห มาแล้วมา
ติดเป็นโดน
พันกันมาสิปวดได้บ่บัดนี้
เป็นไง โอ้โหผลงานตัวที่สี่แล้วครับ
ผลงานวันนี้
ว่าอยู่ดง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 แมนอีหลีว่ะ
แปดโมงกว่าตัวที่สี่แล้วครับ
แต่เดี๋ยวจะผักผักก่อน
กินเบาเนาะ
อืมได้เผาวันนี้สมกับที่เอาเตามาครับได้เผาครับ
เตาแตกครับท่าน
เตาแตกครับ
โอ้มันติดมา
ทีมงานรอเผาแล้ว
แค่นี้มาเนี่ย
หนักเว้ยลอกดังลั่นเลยวะ อุ้ยวิ่งเว้ย
มาเนี่ย
ลอกดังลั่นเลยวะนี่
โอ้ปลาอะไรวะ
มาเลยเตรียมของตักเอเตรียมของตัก
หยิบได้ไหมเนี่ย
เออตัวตักยาวๆ ลอกดังลั่นแล้ว เตรียมของตักเตรียมของ
โอ้ยบ่มาทางนี้เลยหามือปลาอย่างเดียว
ฮะ ได้ไปไหน
ผมพยายามหาปลา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย
มันจะไปกอกัน
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยววะเบื้องไล่ มาแล้วมาแล้วครับ ลงตักเลย
ว้า
อ่าสอดขึ้นมาบ่เนี่ยเอ้ยปล่อยปลาออกอีกนะ
จะตกกลาง
โอ้คันในมานไว้สอง
ไปเบิ่งชมผลงานดิ โอ้ใส่เผาใส่เผาใส่เผาเว้ย ใส่เผาใส่เผาใส่เผาผู้ โอ้โหอ้าวลดแล้ว
โอ้หลุดเลย
ฮะ
ลดแล้ว
หลุดแล้วโอ้ดีไม่
โอ้ดี
ใส่เผา
หลุดเลยเนี่ย
เกือบแล้ว
ใส่เผาใส่เผา
อุ้ยปลาขาดเลยเนาะ
อืม
นิดเดียว
โอ้
ติดนิดเดียว
ไหน
ใจเย็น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 
ชมเนี่ย
ไปแต่ช่างเลย
อืมโอ้โห นี่ใส่สวยใส่สวยเอาเอะ
อันนี้อีกแล้ว
เอะเอะ
อันนี้
ย้อนวะ
อันนี้
ใส่กระสังเดี๋ยว
เอาเอาปลาปลาไปกระชังก่อน
เอะเอาปลาใส่กระสัง ตำ
ตำไม่ใช่อะไรปะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยพวกนั้นตำสับตำสิเผาหรอ
ผมตามมานะ
ฮะ
ผมเนาะ
เอามาอยู่นะ
บ่
เออ
อ่า
อ๋อ
เผาปลาแล้วปะเนี่ย
มาตำอยู่
โอเค
ล้างขูดผมตำอยู่
ก่อไฟแล้ว เตาแล้วครับ ติดเตาแล้ว เตากำลังพังเลย
เดี๋ยวรอพักเที่ยงแล้วเนี่ย
มาแล้วครับ เผาป่า คนดังคนดัง คนดังคนดัง คุณ ทีมงานตำส้มตำพร้อม
โอ้
ปลาเผา
แล้วกินเพียบเลยบ่
เออ คุณ ทีมงานตำส้มตำอ้าแม่ครัว เบ้ยพุ่น มื้อนี้พามากินข้าวปลา
ไปอีกแล้ว
พามากินข้าวปลามื้อนี้ มื้อนี้วันหยุดวันหยุด
ย่างสองตัวมันพอกินมาแล้วว่าไม่อีก
เดี๋ยว
ขอฟัง เดี๋ยวค่อยๆก็ได้ใจบอย
อืม
ไปเรื่อยๆเรื่อย
ไฟยังไม่ติดเลยตอนนี้
อืม มื้อนี้เตรียมทานเตรียมหม้อเตรียมเครื่องต้มมาเรียบร้อยจักสิได้ปลาบ่ได้ปลาบ่ฮู้พอดีมันได้มื้อนี้
ระดับ เอช อาร์ นี่ก่อไฟไม่ติดนี่อายนะพี่
เออเข้าค่ายลูกเสือ
พูดถึง
อืมตำบักหุ่งตำบักทั่วด้วยมัน
อายนะ ที่มีเจลแอลกอฮอล์ป่ะนะ มาใส่ อุปกรณ์แกครบเลยเนาะ
เอา
เออเอาเบียร์มา
เอาเอาเอา
อืม
เอาเดี๋ยวปิดกล่องก่อนเด้อ เพราะว่ามันเข้าเข้ากล่อง
เออ อ๋อ อ่าถ่ายบรรยากาศก่อนไม่เป็นไรพี่วันกินนั่นก่อนกินข้าวกันก่อน
อืม เขาอยู่ทง
เขาอยู่ตรง บอยมาไหมบอย
เอ๊ะกินไหม อย่ามานั่งข้างไอ้กอยค่ะ
อืมปลาได้ไม่ไหม้สดๆเลยเผา ปลานิ่น แซ่บปะโอ้ ปุ่น มื้อนี้มาหลายปุ่นส้มตำก็มี มากินข้าวริมอ่างมื้อนี้
เด้อมาเด้อ
มาเด้อปลาเผา ส้มตำ ว่า
เบนเบนเบนออกไป
อุ้ยใหญ่
ตามมาแล้ว
ใหญ่ใหญ่ เอาใหญ่เอา ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ ฮะหลุดอีกจะบอกนะ ไปพันอะไรมา
หลุดว่ะ
เอา โอ้ตกตกโอ้เอาเอาให้อยู่นะรอบนี้เอาให้อยู่นะ เอาถ้าเอาไม่อยู่รอบนี้ก็เอา
ไม่ติด
ฮะ
ไม่ติด
ไม่ติดอีกแล้ว
ต้องได้นะ
ไม่ได้อีก ไม่ติด
ไหนทำไมมันหย่อนจังอ่ะ
สามรอบแล้ว
เอาตะกี้เสร็จ
หลุดไปหลายตัวแล้วปะเนี่ยตัวนี้ต้องอยู่เนี่ยเนี่ยเอา เอเตรียม
เตรียมเตรียมที่ตักเตรียมที่ตัก
ที่ตั้ง อยู่แล้วพูดมาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว
เอาผักตบ
เข้าผักตบอีกเอาขี่ผักตบอีกเอา เขามาอีกบ่เนี่ย
เอ้ไม่เอาอันยาว
วิ่งเลยเว้ย วิ่งวะ
ยังไงก่อนอยู่
เอา แลน เออ
โอ้ยเนาะ
อยู่จนไหนวะนี่ลุดไปหลายตัวแล้ว ฝ่าไปสี่ตัวแล้ว ว้าวไปสี่ตัว
เดี๋ยวดูที่ดูใกล้ๆ
เรื่องหน้าตามันเนี่ย
ใหญ่ไหม
มันลุดโอ้ใหญ่ว่ะ
กูไปเลยเอา ว่างกัน
อืม
ได้อยู่ได้
อุ้ย
โอ้เขาเต็มปากเลย
เต็มปากเลย อืม
เอาวางวางวางลงเลยวางลงเลยวางเลย โอ้ยเขาสองอันเลย
อืม ขอสองงานเลย
ปลานี่นี่เต็ม
เงียบค่ำมาเงียบเลย เอาเอ๊ะ
ถ่ายวิดีโออ่ะ
เออถ่ายเป็นวิดีโอถ่ายเป็นแนวนอนนะ เดี๋ยวถ่ายเป็นแนวตั้ง มื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับก็ได้เวลาสิกลับแล้วครับก็ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนำด้วยครับ ขอบคุณครับ
อ่า เออเหลือแค่นี้ ปิ้งกินไปก็เยอะ
มัดตรงนี้ได้ไหมครับ